ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮะวันนี้หมากับลูกพี่จะไปสร้างกองทัพ monster เป็นของตัวเอง เราจะมี monster เหมือนโปเกมอนเลยฮะเป็นกองทัพของเราไปต่อสู้บูเบียวกับคนอื่น ไปดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถตามล่าหา monster สุดหายากที่เป็น1 ใน 5 ล้านเท่านั้นได้ไหม ไปดูกันเลย โอ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยโลกระจอก husky ตอนนี้เราอยู่กันในเกมอันอย่างวะ
เราจะต้อง summon monster มาเป็นลูกกระจอกนั่นเอง
summon โอ้โห อัญเชิญ monster มาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วมันเหมือน feel เหมือนโปเกมอนนะเบ้เหรอ
นี่ไง husky เบคอนเขากำลังโอมนาฬิกาลิกาอยู่เนี่ยดูดิ
เขาเต้นแรงเต้นกาไปไหน
นี่ไงว้าวซ่าเราสามารถเข้าไปในวงแหวนเวทนะครับแล้วก็
เราต้องกดคลิกเมาส์ไปให้ใกล้สีเขียวที่สุดเพื่อให้ได้ตัวดีๆทุกคน
ว้าว husky มาถึงฉันได้นี่เลย hyper
ว้าวมาได้ตัวอะไรไม่รู้เหมือนน้ำแข็งคริสตัล
นี่แล้วเราก็ไปใส่ในทีมอย่างนี้ husky ดู
โอ้ย
เฮ้ย
มาได้ตัวอะไรหมาสองหัว cosmic เบ้หรอก
ระดับ cosmic
ขออีกสักทีวันนี้เฮงเจาะอุ้ยกากแล้วอ่ะพี่ล็อก
โลภแล้วเริ่มโลภแล้ว
ขออีกตัวละกัน
ไอ้นี่ก็ขอไปเรื่อยๆครับคุณผู้ดูชม
อุ้ยสีม่วงว้าวดีวายพี่ล็อก
ว้าวว้าว
มาได้พี่ล็อกมา
ให้พูดใหม่
ลูกพี่ตัวเมื่อกี้ rate 1 ใน 2,500 ทุกคนวันนี้แต้มบุญ husky มันมารวมกันอยู่วันนี้หมดแล้วพรุ่งนี้เกลือเค็มแน่นอน
มังก็มีอะไรบอกอ่ะ
ทำไม
ฉันก็มีเหมือนกันระดับ cosmic นี่
ในตัวอะไรอุ้ยหล่อเท่พี่ล็อกเหมือนแฝดยินหยางเลยอ่ะ
ใช่กุมารน้ำกับกุมารไฟ <laughs> เป็นไงล่ะตั้งชื่อให้เอง
ไหนลองต่อสู้กับไอ้แมงมุมดิกด battle
มาดูกระจอกครับคุณผู้ชมนี่ใช้ท่าใส่ปาลูกไฟ
ไหน อุ้ยเขาบอกว่าให้เรามาคุยกับพี่แย้ซามูไรเนี่ย
อ๋อเขาจะให้เราไปล้มไอเนี่ยไอหมาไฟสองหัวนะครับแล้วก็ให้อัญเชิญอีก2 ครั้ง
อ๋อเขาต้องการให้เราทำ quest จัดไปไอหมาไฟสองหัวไอโฟ
<laughs>
Mohawk
ทำไมต้องเป็นในโฟล่ะ
ก็มันหน้ามันไอโฟเลยทำ mohawk ด้วยนี่เลย โจมตีเข้าไป ว้าวดอกเดียวจอดหมดเลยพี่ล็อกไอตัวนี้มันบูเบียวมาก
นี่เขาให้เรามาปลดล็อกอันนี้ husky summon 2เนี่ยวงแหวนเวทแต่ละวงเนี่ยมันก็จะมีดวงไม่เท่ากันอันนี้ดวงคูณ4เลยเว้ยเฮ้ย
unlock ไหนดูสิ
อุ้ยไม่มีตังค์อ่ะล็อกไม่ได้
ถ้าวันนี้หมาดวงเฮงจริงต้องมีของดีมา กดพลาด อุ้ยปูของปูกับแมงมุมหน้าเด๋อ สีฟ้าฟ้าดูเกลือไงไม่รู้อุ้ยมี mega มา อุ้ยตัวอะไร hyper เหมือนกันหล่อเท่อุ้ยตัวนี้สองตัวเนี้ยมันเทพสุดแล้วแต่หมาขอสลับตำแหน่งได้ไหมไอตัวเนี้ยมันไม่ได้เฉิดฉายเลยอะ
ว้าว husky มีระดับ unreal ด้วยโด
ระดับ unreal คือแบบไม่จริงไม่จริงใช่ไหมอ่ะ
ใช่ไม่จริงไม่จริงโดนี่ดูหล่อความหล่อเท่มัน
อุ้ยไฮยีน่าหนามันพี่เหรอ
ไอ
นี่ตัวอะไรอะแจก quest เหมือนลิโป้เลยอะ
เฮงเจียเฮงเจียหรือเปล่า
เฮงเจียจริงด้วยหมาดูไงเป็นลิโป้
ไอ้บ้าตาถั่วหมาโง่ฉันว่านั้นเราไปลองไปบูเบียวกับบอสดูดิฉันอยากรู้ว่าเราสู้ได้เปล่า
quest คือให้ไปจัดการกับบอสน้ำ
จัดไปสิ
ยอกดูเลือดมันด้วย
เลือดแค่นี้เองไม่กรณามือแกจับตาจับตูดดูดีๆไอ้ลูกกระจอกนะดูนะลูกกระจอก
งั้นให้พี่ล็อกก่อน
ไม่ให้ดูนะครับกุมารไฟของผมเริ่มต้นด้วยการปาเมนทอสลดพริกไป1 เม็ด วิ
เลือดมันลดแค่นั้นเองอะเบ้
ใจเย็นนี่เป็นไงล่ะใจเย็นๆเด้ โอ้โห
อุ้ยโอ้โห
ทุบทีเดียวครึ่งหลอดเลยว่ะ ไฮยีน่าจัดไปลูกพ่อตีมัน เบ
ไอกุมารไฟพี่ล็อกมันแพ้ทางธาตุหรือเปล่า
เออว่ะเกือบหลับแต่กลับไปแล้ว1ตัวครับอุ้ยฉันมีลุ้น husky ฉันจะลงบอลได้แล้วอีกหนึ่งที อุ้ยโอ้โห
โอ้โหเลือดตัวเนี้ยอยู่กัดก็ตุยแล้วเบ้แล้ว
เกือบหลับแต่กลับมาได้ว้าวเรียบร้อย
ดูหมาบ้างดูหมาบ้าง ได้ อีฮีทำไมมันต้องอีฮีด้วยอ่ะ
และก็จะพากทำไมไม่ต้องพาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ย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 เจ็บ อีฮีอีกแล้วเว้ย
<laughs>
อุ้ยเหมือนมันโจมตีแล้วมันสามารถฮิวตัวเองได้ด้วยตัวเมื่อกี้โกงโกงอ่ะ
นี่เท่านี้เราก็ทำ quest เสร็จแถมไป map ต่อไปได้แล้ว
ทำ quest เสร็จอะไรหมายังไม่ได้ summon เลย วันนี้วันเฮงกดพลาด
เลยถ้วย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 
ได้ผีสายตูด
<laughs>
ขอดีๆหน่อยสิจ๊ะ
เกลือ <laughs>
พี่ล็อกสีม่วงไม่ออกให้ husky แล้วอ่ะเฮ้ยนี่สีม่วงสีม่วง ตัวเดิมเลยเบ้นี่ทีมใหม่ของ husky พี่ล็อกไปไหนแล้วอ่ะ
มาที่ล็อบบี้แล้วข้าว
ว้าวเนี่ยอะไรอ่ะ
นี่มันจะเหมือนเป็นแท่นของบ้านแกนะ แล้วแกก็จะสามารถเอาฮีโร่ไปวางไว้บนแท่นศิลาได้ทำเงินไงระหว่างที่เราไปผจญภัยเงี้ย
เอามันชี้ให้เราไปในนั้นในนั้นมีอะไร
มันบอกให้เราไป world 2มาตามฉันมาแล้วเข้า ว้าว summon 4ราคา500เราต้องล้ม monster อย่างน้อย1ตัวก่อนแล้วกันอะ ไม่บอกเลยไม่ใช่คู่มือไม่ใช่คู่มือ ทุบทุบ
ไฟเจอกับไฟ ไฟก็ต้องเจอน้ำดับซะหน่อยอีฮี
<laughs> ไม่จาวตันไม่ต้อง
โอ๊ยโอดเจ็บบาดเจ็บ
husky เมย์จะบอกแหละ
ว่าไง
ไอตัวที่เราล้มไปแล้วเนี่ยเราสามารถเปิด auto battle ให้ลูกสมุนเราเนี่ยไปฟาร์มตังได้ด้วยนะหล่อเท่
อุ้ยมีแสงม่วงๆว้าวนี่มันบอยแบนด์หมาไฮยีน่าถือธนูนี่นาในคอ summon อีกทีเฮ้ยจ้ะ เริ่มเกลือไงชอบกล เริ่มเกลือแล้วอ่ะเบ้
<laughs>
เราควรใช้ไหมไอ้ luck potion
ลองใช้ดูก็ได้นะไหนๆก็ไหนๆแล้วมา
ทำไมบางครั้งเดี๋ยวก็เปิดฟองเดียวเดี๋ยวก็เปิดมากกว่าหนึ่งฟองอะ
มันแล้วแต่ดวงไง husky มาฉันใช้แล้วเดี๋ยวดูดิจะทำให้การเปิด10 ครั้งของเราเนี่ยมันดวงคูณ2เกลือ
มันดวงดีขึ้นไหมเนี่ยเบ้
มันก็คือดีอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีแดงสีแดงว้าว1 ใน 40,000นะสกี้
luck potion ไม่อยากได้ตัวที่ดีกว่าอาฮีแล้วมาเบื่อมันนะ รอบแรกมันยังกากอยู่ใช่ไหมตุ๊กแกมาเต็มเลยเบ้
ตุ๊กแกเลยล่ะ
สีน้ำเงิน hyper แต่ก็ยังกากอยู่สีม่วงมา อันเลียว1 ใน 5,000หมอไม่ยอมหมอจะเปิดจนกว่าจะได้ตัวหล่อเท่ ทุกคนแต้มบุญ husky มันหมดแล้ว ทำไมมันเริ่มกักตด
เออว่ะสงสัยยาหมดว่ะยามันใช้ได้แค่10 ทีนะ
อุ้ยเอาต้ามนุษย์หินนี่มันติง
เดอะติ๊งนี่ว่ะ
อุ้ยนี่ไงหมาปลดล็อก summon จุดที่5ได้แล้วมาเชื่อมั่นคราวนี้แต้มบุญหมามาแน่นอนหมาเบื่อไอ้บอยแบนด์3ตัวนี่แล้วเบ้แล้ว ขอของดีหน่อย ว้าวแสงฟ้ามาอีกแล้ว ขอแสงสีแดงอ่ะแสงสีม่วงเงี้ยขอแดงแดงม่วงม่วงเออฟ้าอีกแล้ว อุ้ยมันจะมีสูตรอย่างนี้ไหมแบบปล่อยวิ่งไปก่อนสัก 2-3 ทีอุ้ยพี่ร็อคมาเป็นคู่เลย
ไม่มีโวย
เอาสีม่วงมาสีม่วงมา เฮ้อตัวเดิม
ด้วยความที่เราได้ตัว1 ใน 40,000 มาในความแรระดับ Divine เนี่ยเราก็จะไปบูเบียวนี่ตอนนี้นะครับพลังของทีมเรามี 8,000 นี่เริ่มต้นด้วยตัวที่เก่งที่สุดของเราครับใช้ท่า Void Strike จัดไปหนึ่งทีนี่ขวดและเลือดไหลด้วยต่อด้วยยิงธนู นี่ลด speed นะครับตัวนี้เป็นแบบเหมือนยมโทษ ทำให้ติด blind ตาบอดมองไม่เห็นเป้าหมาย เท่านี้เราก็จะเหลือกับนางฟ้า1ตัว3 รุม 1สบาย husky ก็ยังคงกากเกลือ <laughs> มะเขือเค็มอยู่ครับคุณผู้ดูชมระหว่างนี้ผมก็ล้มไปได้แล้ว1ตัว
คุณพี่หมายังไม่ได้ตัวดีๆเลยหมาเริ่มท้อแท้
<laughs> น่าสงสารนะเปิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้นี่ husky เดี๋ยวฉันจะโชว์ฟังก์ชันการตีชุดเกราะนะครับคุณผู้ชมตรงนี้เราสามารถที่จะตีดาบตีชุดเกราะได้เพื่อเอาไปใส่ให้กับตัวละครเราแข็งแกร่งยิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวลองตีดาบดูงี้ นี่เราก็จะได้ดาบมาเอาไปใส่ให้กับตัวละครบวกพลังโจมตี100นี่
หมาจะไม่ทนอีกต่อไปหมาใช้และรักโพชั่น
<laughs> husky มันมีตั้งหลาย map ทำไมแกรีบจังอ่ะ
คือหลังจากเปิดมาตั้งนานเนี่ยหมาได้เพิ่มมาตัวเดียวไอพี่ร็อคใส่หมวกใส่เกราะเนี่ย
ไอหมาโง่ทุกตัวที่น่าเกลียดจะเหมือนฉันไม่ได้เข้าใจไหม
หมากำลังจะต่อสู้พี่ร็อคดูนะ boost damage ให้เพื่อนก่อนด้วยการเห่าหอนว้าว
นี่เห่าหอน เท่าเห่าหอนว่ะ
เสร็จแล้วก็โจมตีเข้าไป
หมาโง่ทำไมไม่เอาธาตุน้ำตีธาตุไฟ
มาลืมนิดหน่อยนี่ท่าอะไรอ่ะไม่รู้ลองอันนี้ก่อนแล้วกัน เดินไปต่อยแบบดุมๆอุ๊ย
โอ้ยมันโซซัสโซเซด้วยมันโซซัสโซเซ
นี่ไงธาตุน้ำจะโจมตีแล้วจับตาดูนี
โอ้โหสุดย่อดไปเลย
ลูกกูเป้มาได้เต่าน้อย1 ใน 10,000มาหน้าตาง่วงนอนเหมือนพี่ร็อคเลย
แต่ฉันได้มังกร1 ใน 80,000ยังหล่อเท่ดูมังกรไฟ
สุดยอดลูกไปทำไงขอเคล็ดลับหน่อยเด้
ก็กดไปเถอะเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละ husky
ไม่ต้องบูทเบิร์ดเลยเลยเหรอ
ไม่ต้องโบสหรอก
ใช่สิเกิดมาดวงดีใช่ไหม
เฉพาะวันนี้เท่านั้นแหละ
หมาต้องการตัวดีหมาใช้ luck potion ก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งโลภมาล้มบอสก่อน
โลภคืองานหลักของ husky
<laughs> ดูดิ
เกยอีกแล้ว โลโกไป
ไอ้น้องคนนี้ของแกเหรอ1 ใน 150,000เนี่ยอุ้ยนี่มันเหมือนเทพนาจาเลย
ไม่กดอะไรเพิ่มแล้วดวงหมดกับไอ้น้องคนนี้แหละเบ้เหรอ
ไปลุยบอสเลย husky ฉันมั่นใจแกล้มมันได้แน่นอน
นี่หมาได้ fairy ตัวนี้มาด้วยเบ้เหรอ
ว้าวดูดิทีเดียวพลังเพิ่มเข้าไปเป็น 16,000เลยครับคุณผู้ชม
ไหนขอทดลองต่อสู้หน่อย เบิร์ดกะโหลกนี่
โอ้ยทุบทีละพัน
จู่โจมให้ดูหน่อยสิจ๊ะเปี้ยงจู่โจมหน่อยจ้ะน้องสาว นี่หลับไปแล้วหนึ่งตัว
โอ้ยสุดยอด
นี่โอ้โหสองที่จอด
ว้าวซ่ามันเก่งมากเลย husky <laughs> แสดงให้เขารู้ซิว่าเรานั้นมันเก่งแค่ไหน husky
เริ่มต้นให้น้องคนนี้บัฟเพื่อนก่อน เอา เพิ่มตัวเองคนเดียว แล้วนี่ถ้าโจมตีไม่รู้ขอลองหน่อย นี่ยิงแล้วติด burn ด้วยอุ้ยน้องคนนี้ปกป้องเพื่อนได้นี่ไงเธอหน้าปีศาจมันจะโจมตีแล้วเพราะฉะนั้นนี่เลย อ้าวโดนเอง บวกมันเข้าไปนี่ตบตีอุ้ยเลือดมันเหลือนิดเดียวแล้วเว้ยแล้วมันกาก
โอ้ยตีแรงมาก
เจ๊ชนะแล้วไปแมปต่อไปกันเถอะ
จัดไปครับเข้าล็อบบี้แล้วก็ไปวางฮีโร่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับ
ของพี่ร็อคมันต้องเป็นมังกรแน่นอน
ใช่แล้ว
ว้าวไอตัวไอฮีมันทำเงินให้ตั้ง 9,000 อ่ะพี่เหรอ
<laughs> ขอร้องแหละฉันขอร้องแหละช่วยตั้งชื่อมันว่าอย่างอื่นได้ไหม
ก็มันชื่อไอฮีจริงๆดู summon ที่พาตรงนี้ดิ
หน่วย10 ล้าน1 ล้านล้านแบบเนี้ย
แปลว่าถ้าเกิดเราฟาร์มแต่เงินแล้วเราก็มาปลดล็อกตรงนี้เราจะได้ตัวแบบโคตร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 เทพเลยใช่ปะ
ใช่อลังการงานสร้างมากเลยแหละ
ว่าไป world อีก world หนึ่งแล้วกันทุกคนน่าจะอยากเห็น
ว้าวหล่อเท
ว้า
่
วเป็นเรือกับปราสาท
แบบนี้หล่อเท่รับ quest กันเลยกับพี่ชายปีปีคนนี้ summon 7 unlock ในราคา 20,000 บาท
เฮ้ยหมอมี 50,000
ลุยไปเลย
ขอของดีหน่อยโอ้ยสีม่วงสีม่วงเฮ้อซ้ำ
นี่บวกกับการกินยาไปด้วยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะกินยา ลักคูณ2
หมาอยากได้ยาแก้เกลือ
ยาแก้เกลือคือยาลักคูณ2ไง อุ้ยอุ้ยสีแดงสีแดงว้าวว้าวว้าว1 ใน 40,000
ลูกกูพี่ตอนนี้หมามี1 ใน 82,000 ตัว
ไอตัวตรงกลางนี่หน้าตาแปลกๆนะทุเรศ
เหมือนเบล
มา husky เราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดู monster แบบนี้หน่อยดีกว่า
นี่เราต้องสู้กับน้องนินจาเหรอเนี่ย
นี่มันตัวที่แกเมย์ด้วยนะ
เอ้ยนาจาไม่ใช่นินจา
เขามีชื่อของเขาแล้วเนี่ยเราเรียกโม่เรียกซัว husky
เขาชื่ออะไร
ชื่ออะไรแกลองเปิดดูดิ
กุยช่าย 1 ใน 80,000 โชว์ให้เห็นนะว่าพลังมันหล่อเท่ขนาดไหน เปี้ยงเปี้ยงโอ้โหทีเดียวจอดพี่เหรอ
ว้าวซ่า
จัดไปออกอุ๊ยลดครึ่งเดียวเอง
มาโง่แกเดินมาดูบนเรือนี่เร็ว
นี่ทีเดียวจบทีเดียวจอดวู้ฮู้
มีพี่ชายหล่อเฟี้ยวจอมยุทธแล้วก็มีจุด summon จุดที่8ด้วยจัดไป
เฮ้ยเขาหลุดมาจากไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ย Sword of Justice เนี่ยเบ้หรอก
เออว่ะใช่เลย
มาว่ามาสู้ได้นะไหนวิชาจอมยุทธลองเด้
ลองเดลองเด
อุ้ยเขาเป็นธาตุน้ำหมาไม่ค่อยถนัดเขาเท่าไหร่จะทำไงดีตีเต่าง่วงก่อนแล้วกัน โจมตีเต่าง่วง
เต่านั่งง่วง
ติด burn ไปซะอุ๊ยอุ๊ยเจ็บเจ็บพี่ชายจอมยุทธเจ้างี้ชาเบิร์ดกันโหลกอุ้ยเลือดเขาก็เยอะอยู่เนาะเอาไอตัวนั้นโดนเผาตัวแย่ไปแล้วหวายเต่าง่วงนี่เลย
ทุบ
น้ำกับไฟ
นี่คือการรุม
น้ำกับไฟพบกันทีไรก็เลือกใหญ่
คนละเพลงแล้วเว้ย
อุ้ย easy พี่หรอก
สุดยอด
มาเห็นกันดั้มอยู่ไกลๆนั่นตัวอะไร
ตัวน่าจะเป็นฮีโร่ที่แจก quest ให้เรา husky ว้าวพี่ชายตัวนี้หล่อเท่
ลูกกูไป1 ใน 1 ล้าน
หนึ่งในล้าน
ตัวอะไรไม่รู้เหมือนพ่อมดอะ
อุ้ยโอ้โห มันหล่อเท่นะเนี่ย
มายังไม่ได้อีกคลิปแล้วว้าว1 ใน 40,000 ลูกพี่ไอ potion luck อันแพงสุดมันคุ้มมาก
ไหนฉันลองบ้างดิ นี่ฉันมาเปิดที่ summon จุดที่9แล้วเนี่ย
รู้อย่างนี้มาเสียตังค์ซื้ออันนั้นดีกว่าเนี่ยสีแดงมาอีกแล้ว
ว้าวหนึ่งใน150,000ก็ยังดีปะ
เนี่ยสีทองมาอีกแล้วโอ้โหมาแบบรัวๆ1 ใน 500,000
มาโง่มันเริ่มออกนอกหน้านอกตาไปแล้วอ่ะฉันเริ่มอิจฉาแล้วนะอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหสีแดงว้าวหนึ่งใน
สีทอง 2 ตัว
5 ล้าน
เราโง่เราไม่รู้จักซื้อ item ดีๆแล้วเราก็มาบ่นว่าดวงเราเกลือเบ้เหรอทำไมมันไม่มีเสื้อผ้าใส่มาเป็นชีเปลือย
ตัว ตัวกรรมกรใส่หน้ากากถือหอก
มาเชื่อมั่นว่าคราวนี้เราจะสู้กับใครก็ได้ที่เราอยากสู้ ตอบนี่ถ้าสว่างชนะกลางคืนเบ้หรอก
ธาตุนี้มันจะโจมตีแรงกันเองทั้งคู่นะครับเดี๋ยวผมพากให้อธิบายเผื่อใครไม่เข้าใจ
ในลองท่านี้ดินี่
โอ้ยท่านี้เป็นลดการป้องกันลดเกราะจะทำให้โดน damage เยอะยิ่งขึ้นนี่เราเชียร์ฝั่งนี้ครับ พี่บอสสู้สู้พี่บอสสู้สู้
เฮ้ยพี่เรามาอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวนี้
โทษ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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใบไม้แพ้ไฟใบไม้แพ้ไฟ
ใช่แล้วใบไม้จะโดนไฟตีแรงนะครับ
เฮ้ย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 ไอตัว1 ล้าน husky มันแปลกๆแล้วเบ้เหรอ
<laughs> เอาละครับใครจะอยู่ใครจะไปใครจะใหญ่ใครจะปู
เบิร์ดกะโหลกแล้วเลือกตัวโจมตีไม่ได้เหรอเบ้หรอ
เลือกได้สิวะ1 2ปุ่ม1ปุ่ม2ไง
husky เห็นแววแตกไงชอบโกนคือต้นไม้หมาเนี่ยเลือดแดงแล้วเว้ย
เฮ้ย เอามามีโอกาสให้แกแก้ตัวเร็วเข้า
กำจัดมันก่อน นี่โอ้ยยังจะเหลือ27ไว้ทำมาแสงของเงาอะไรโจมตีเบอร์2ไม่ได้เหรอมันก็ต้องโจมตีตัวนี้แหละ โจมตีตัวนี้ว้าวเบาวิวเลยงานเข้าแล้วตัวนั้นมองตองเม่งไปแล้วเบล นี่ตัวแย่ไปซะไอ้กลางคืน
ว้าวตอนนี้ husky ได้เปรียบนะครับ
งั้น boost damage ให้ตัวเองก่อน เพราะยังไงมันต้องโจมตีไอ้ใบไม้แน่ๆลาก่อนใบไม้ของ husky อเบลปิด job ไปสวยๆเจ
ว้า
วู้ฮู้
วอย่างนี้มันต้อง อยากจะเห็นใช่ไหมว่าฉันแก่วแก่วแค่ไหนมาเริ่มต้นด้วยนักรบสปาร์ตากันเลยครับนี่จึ๊กกึ๊บโอ้โหทีเดียวครึ่งหลอดโอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ
ทีเดียวครึ่งหลอดเหมือนกันเว้ยเหรอ
อะไรอ่ะ
พี่ล็อกก็โดนโจมตีพี่ล็อกธาตุไฟมันชนะธาตุพืชนะตัวกลางเป็นพืชอะ
อย่ามาหยองอย่ามาหยอง เสกคาถาลมตดนี่เบามากอะไรอ่ะนี่มีการฮีลตัวเองด้วย จัดไป
เฮ้ยไอตัวนั้นโดนอีกแล้วโอ้โหพี่ล็อกเหลือ27
เฮ้ยหรือว่าเราจะแพ้วะ
ลูกพี่ต้องสู้เขาเด้
ไม่มีหรอกนี่ไงร่วมมาแล้วหนึ่ง
เก็บไปก่อนหนึ่ง
อะไรครับคุณทำอะไรผมไม่ได้ล่ะครับอับเล
เอาเป็นไรอะตัวเย่ไปแล้ว
อับเบล เกือบหลับแต่ตุเย่ไปแล้ว
ลูกพี่น้ำมันแพ้ไฟหรือมันชนะไฟ
น้ำชนะไฟเด
แล้วทำไมพี่ล็อกไม่ใช้มันอะ
ฉันจะโชว์ให้เห็นว่าไม่ต้องสนใจหรอกฉันแข็งแกร่งกว่าเยอะ
เนี่ยใบไม้จะโดนเผาไหม้จนตัวเย่แล้วนะพี่ล็อก
ไป ล่วงไปซะ
เหลืออีกตัวเดียวอีกนิดเดียว
ไป ล่วงไปซะยังจะเหลือ33
โอ้ใบไม้พี่ล็อกแบวไปแล้ว
เบ ยังเหลือตัวนี้อยู่เรียบร้อยปิดจ็อบ
เย้ ในที่สุดเราก็ชนะทั้งสองคน
ว้าว
วู้ฮู้เกมนี้สนุกดีนะคะทุกคนถ้าทุกคนอยากให้เรามาเล่นกันอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาเยอะๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาและก็ลูกพี่ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บาย